สวัสดีครับ ผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังของทาง Netflix ให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Speak No Evil เป็นเรื่องราวของสองครอบครัวนะครับที่ได้ไปเจอกันในทริปการเที่ยวที่อิตาลีพวกเขาพูดคุยกันอย่างถูกคอจนฝ่ายหนึ่งได้เอ่ยปากชวนให้ไปเที่ยวที่บ้านของตัวเองในวันหลังแล้วเรื่องราวอันดำมืดที่คาดเดาได้ไม่ยากก็ได้เกิดขึ้นนะครับแล้วตอนจบของหนังจะเป็นยังไงลุ้นระทึกขนาดไหนผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละ1ไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่ครอบครัวของแพทริกและคาริลนะครับทั้งคู่ขับรถมาท่องเที่ยวที่เมืองชนบทแห่งหนึ่งในประเทศอิตาลีพวกเขาหลงทางแต่ว่าสุดท้ายก็ได้เข้าพักโรงแรมตามที่ต้องการได้แล้วเช้าวันต่อมาที่สระว่ายน้ำของโรงแรมนะครับก็มีแขกที่มาพักรวมทั้งเด็กๆกำลังลงไปเล่นน้ำก็อย่างสนุกสนานและอีกครอบครัวหนึ่งนะครับเป็นครอบครัวของบิยอนและลูอิสพวกเขากำลังนั่งพักผ่อนที่ริมสระน้ำขณะที่แอกเนสลูกสาวของพวกเขาก็กำลังเล่นน้ำกันอยู่ในสระสักพักแพทริกก็เดินมาขอเก้าอี้ที่อยู่ใกล้ๆกับบียอนเพื่อนั่งอ่านหนังสือพิมพ์บียอนก็ขยับเก้าอี้ให้แพทริกนะครับแล้วก็ได้คุยกันตามมารยาทและระหว่างอาหารมื้อค่ำที่ทางโรงแรมจัดให้แพทริกก็ได้ลุกขึ้นแนะนำตัวพร้อมทั้งกล่าวขอโทษแขกทุกคนที่เมื่อคืนนี้เขาเสียงดังเพราะว่าเขาขับรถหลงทางก็เลยทำให้มาถึงที่นี่ดึกและนั่นก็เลยทำให้บรรยากาศภายในงานดีขึ้นนะครับจากนั้นแขกของโรงแรมก็ได้พักผ่อนฟังดนตรีกัน วันต่อมาบียอนลูอิสและแอกเนสนะครับก็เดินทางมาชมภายในเมืองแอกเนสนั้นทำตุ๊กตากระต่ายของเล่นประจำตัวหายทำให้บียอนต้องเดินตามหาตุ๊กตาจนมาพบตุ๊กตาของลูกสาวอยู่ที่แนวกำแพงเมืองและพอเดินกลับมาเขาก็เห็นว่าครอบครัวของแพทริกกำลังคุยกับลูอิสภรรยาของเขาอยู่แพทริกนะครับก็เลยแนะนำตัวเองพร้อมกับคาริลและเอเบลภรรยาและลูกชายของเขาให้ครอบครัวของแพทริกรู้จักว่าพวกเขามาจากเมืองชนบทของประเทศฮอลแลนด์เอเบลลูกชายของเขาก็เป็นเด็กรุ่นราวคราวเดียวกับแอกเนสลูกสาวของบียอนแต่เอเบลเป็นเด็กที่ไม่ค่อยพูดนะครับและก็ไม่แสดงออกด้วยขณะที่ลูอิสภรรยาของบียอนก็ได้แนะนำตัวว่าครอบครัวของเธอเป็นชาวเดนมาร์กเดินทางมาพักผ่อนแล้วสองครอบครัวนะครับก็คุยกันอย่างสนิทสนมจนแพทริกเอ่ยปากชวนครอบครัวของบียอนให้ไปกินกลางวันด้วยกัน และระหว่างที่ทานอาหารกันอยู่นะครับแพทริกก็บอกว่าเขาเป็นหมอมาจากชนบทของประเทศฮอลแลนด์ที่นั่นเงียบสงบแบบธรรมชาติทำให้ครอบครัวของบียอนนะครับรู้สึกชอบธรรมชาติแบบนั้นลูอิสนะครับเป็นคนที่ทานมังสวิรัติแต่ก็กินปลาได้ซึ่งแพทริกก็บอกว่ามันยอดเยี่ยมมากและก็ดูเหมือนนะครับว่าครอบครัวของบียอนเนี่ยจะถูกใจครอบครัวของแพทริกที่ดูเป็นคนมีน้ำใจแถมยังชวนให้ครอบครัวของเขาไปเที่ยวที่บ้านอีกด้วย แล้วหลังจากที่ทริปที่อิตาลีจบไปนะครับฉากก็ได้ตัดมาที่บ้านพักของบียอนและลูอิสที่กำลังพักผ่อนอยู่เขาได้รับโปสเตอร์การ์ดจากครอบครัวของแพทริกที่ถ่ายแล้วก็ส่งมาให้พร้อมด้านหลังรูปก็ชักชวนให้ครอบครัวของบียอนเนี่ยไปเที่ยวที่บ้านของพวกเขาที่ฮอลแลนด์ซึ่งทั้งสองคนนะครับก็มีความประทับใจในตัวของแพทริกอยู่แล้วก็เลยมีความคิดอยากจะไปท่องเที่ยวแต่ก็ต้องรอเวลาสักระยะหนึ่งก่อนซึ่งทั้งบิยอนและลูอิสนะครับก็ได้เอาเรื่องการได้พบกับเพื่อนร่วมทางที่ประทับใจตอนที่ไปเที่ยวอิตาลีที่ผ่านมาเนี่ยไปเล่าให้เพื่อนๆของพวกเขาฟังและก็ยังบอกอีกว่าเพื่อนร่วมทางที่พบได้ชวนพวกเขาไปเที่ยวที่บ้านที่ฮอลแลนด์ด้วยซึ่งเพื่อนๆก็บอกว่ามันน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีนะแถมยังแนะนำให้พวกเขาเดินทางด้วยการขับรถไปอีกด้วย แล้วไม่นานนะครับเวลาสำคัญของครอบครัวบิยอนก็มาถึงพวกเขาได้ตอบตกลงที่จะไปเที่ยวบ้านพักของแพทริกโดยบิยอนได้ขับรถทางไกลข้ามประเทศจนไปถึงบ้านของแพทริกแล้วพอมาถึงนะครับแพทริกและคาริลก็ทำการต้อนรับและพาพวกเขาไปพักในห้องที่ได้จัดเตรียมไว้ให้ส่วนห้องนอนของแอกเนสก็ถูกจัดให้อยู่ร่วมกับเอเบลแต่ก็ดูเหมือนว่าแอกเนสนะครับจะไม่ค่อยชอบมันสักเท่าไหร่เธออยากจะนอนกับพ่อแม่มากกว่าส่วนทางด้านบิยอนและลูอิสนะครับต่างก็ชื่นชอบบรรยากาศบ้านพักของแพทริกมากแล้วลูอิสก็ได้มอบถ้วยน้ำชานะครับให้เป็นของขวัญที่ระลึกจากชาวเดนมาร์กให้กับครอบครัวนี้เอาไว้แล้วระหว่างที่รออาหารมื้อค่ำบิยอนก็ได้เอาขยะมาทิ้งแล้วก็ถือโอกาสเดินสำรวจบ้านพักเขาไปเจอกับเอเบลลูกชายของแพทริกที่แอบมาหาบิยอนอย่างเงียบๆเอเบลพยายามสื่อสารกับเขานะครับเขาอ้าปากกว้างเพื่อให้บิยอนเห็นว่าเขาไม่มีลิ้นบิยอนเห็นแบบนั้นก็รู้สึกงงมากนะครับแล้วตอนนั้นเองเสียงของแพทริกก็ได้เรียกเอเบลทำให้เด็กน้อยวิ่งไปทันที แล้วหลังจากอาหารมื้อค่ำนะครับสองครอบครัวก็มานั่งคุยกันเรื่องการเดินทางขณะที่คุยกันอยู่ก็ได้ยินเสียงร้องของเอเบลดังมาโดยตลอดทำให้บิยอนและลูอิสนะครับรู้สึกผิดปกติก็เลยถามแพทริกว่าทำไมเอเบลถึงได้ร้องไห้แพทริกก็บอกว่าเดี๋ยวเอเบลก็หลับไปแล้วไม่มีอะไรหรอกเอเบลนะครับเป็นเด็กที่ไม่มีลิ้นไก่ตั้งแต่เกิดซึ่งเขาต้องปรับตัวอีกมากแล้วในคืนแรกนี้นะครับแอกเนสก็ได้แอบมานอนกับพ่อแม่ของเธอด้วย เช้าวันต่อมาแพทริกและคาริลนะครับก็ได้พาครอบครัวของบิยอนไปเที่ยวในชนบทที่เป็นทุ่งกว้างและที่นั่นนะครับแอกเนสก็อยากเล่นสไลเดอร์แต่เอเบลมานั่งขวางเอาไว้เธอพยายามขอให้เอเบลหลบไปแต่เอเบลนะครับดูเหมือนจะไม่สนใจเธอเลยจนมันต้องถึงมือของแพทริกที่มาดึงตัวให้เอเบลหลบแถมยังส่งเสียงดังให้เอเบลขอโทษแอกเนสด้วยบิยอนและลูอิสเห็นแบบนั้นก็ตกใจนะครับรีบบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องไปต่อว่าเอเบลหรอกแต่แพทริกก็เริ่มออกอาการคนอารมณ์ร้อนต่อลูกนะครับทำให้พวกของบิยอนเห็นแล้วก็รู้สึกแปลกใจ และพอกลับมาถึงที่พักลูอิสก็ได้แอบมาคุยกับบิยอนว่าเธอไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วเธออยากจะกลับบ้านแล้วตอนนั้นเองนะครับคาริวก็ได้เดินเข้ามาพอดีทำให้พวกเขาต้องหยุดพูดคุยกันคาริวก็ได้ขอโทษที่เข้ามาขัดจังหวะแล้วก็บอกว่าคืนนี้จะพาพวกเขาไปดินเนอร์ที่ร้านอาหารใกล้ๆบ้านพอคาริวออกไปแล้วนะครับบิยอนก็บอกกับภรรยาว่าเราเหลือเวลาแค่1วันครึ่งเท่านั้นเองพวกเราก็จะได้กลับกันแล้วไม่เป็นไรหรอกแล้วตอนหัวค่ำนะครับลูอิสก็ได้เตรียมแต่งตัวให้ลูกสาวเพื่อเตรียมตัวไปดินเนอร์ด้วยกันแต่พอถึงเวลาแพทริกกับคาริวก็บอกว่าพวกเด็กๆจะอยู่บ้านไม่ได้ไปด้วยกันและจะมีฮาจิพี่เลี้ยงผู้ชายของเอเบลจะมาอยู่เป็นเพื่อนเด็กๆซึ่งฮาจินั้นก็เข้ากับเด็กๆได้ดีนะครับแต่ในใจของลูอิสเธอก็อดเป็นห่วงลูกสาวไม่ได้แต่ก็แอบเห็นว่าฮาจิเล่นกับแอ็กเซตได้ดีก็เลยยอมไป แล้วขณะที่เดินทางนะครับลูอิสก็รู้สึกกลัวๆเธอถามแพทริกว่าอีกไกลไหมเธอรู้สึกว่าระยะทางมันไกลมากกว่าจะไปถึงร้านแล้วพอมาถึงร้านอาหารนะครับแพทริกก็ได้แนะนำเมนูอาหารให้แต่ลูอิสก็บอกว่าเธอทานมังสวิรัติเหมือนที่เคยบอกไปแล้วตอนที่อยู่อิตาลีแต่คราวนี้นะครับแพทริกก็รู้สึกว่าลูอิสเรื่องมากจากนั้นเขาก็ดื่มจนเมาและพยายามสร้างบรรยากาศให้สนุกสนานโดยการชวนภรรยาออกไปเต้นรำด้วยกันบิยอนและลูอิสนะครับก็ตามออกไปเต้นด้วยลูอิสมองเห็นว่าแพทริกกอดจูบคาริวแบบไม่สุภาพและก็ไม่เกรงใจคนอื่นเลยเธอก็เริ่มเซ็งๆนะครับแล้วพอถึงเวลาจ่ายเงินบิยอนก็ขอเลี้ยงอาหารมื้อนี้เองแล้วก็ดูเหมือนว่าแพทริกจะไม่ปฏิเสธด้วยเหมือนกัน แล้วระหว่างทางที่ขับรถกลับบ้านนะครับแพทริกก็ได้เปิดเพลงที่เขาชอบดังสนั่นจนทำให้ลูอิสโมโหตะโกนให้ปิดเพลงบรรยากาศในรถก็เริ่มไม่ดีแล้วนะครับแพทริกเมามากแล้วก็ขับรถเซไปมาจนหวาดเสียวและพอมาถึงที่พักลูอิสและบิยอนก็รีบมาดูลูกสาวที่กำลังหลับอยู่นะครับเธอได้ขอตัวไปอาบน้ำแล้วระหว่างที่อาบน้ำลูอิสก็ต้องหวาดระแวงเพราะว่ามีเสียงคนเข้ามาแปรงฟันอยู่ใกล้ๆเมื่ออาบน้ำเสร็จลูอิสก็ได้เข้านอนแล้วก็ได้มีอะไรกับบิยอน ตอนนั้นแอ็กเนตก็ได้เรียกพ่อแม่นะครับเพื่อจะขอเข้าไปนอนด้วยแต่ทั้งคู่กลับไม่ได้ยินและขณะที่ทั้งสองคนมีอะไรกันอยู่นั้นบิยอนก็ได้เห็นว่าแพทริกมาแอบดูพวกเขาอยู่จนเมื่อพวกเขาเสร็จกิจลูอิสก็มาดูแอ็กเนตแต่ก็หาไม่เจอแล้วเธอพยายามเดินไปหาตามห้องต่างๆแล้วก็เห็นว่าแอ็กเนตไปนอนบนเตียงของแพทริกกับคาริลที่นอนเปลือยเปล่าอยู่ลูอิสก็ได้แอบเข้าไปอุ้มลูกสาวออกมาแล้วเธอก็ปลุกให้บิยอนรีบกลับบ้านทันทีทั้งคู่เก็บข้าวของแอบหนีกลับบ้านนะครับโดยไม่ได้บอกลาเจ้าของบ้านเลย แล้วพอพวกเขาขับรถออกมาได้สักพักนะครับแอ็กเนตก็บอกว่าเธอลืมตุ๊กตากระต่ายเอาไว้แต่ว่าลูอิสนะครับไม่อยากกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกแล้วเธอบอกให้แอ็กเนตเงียบแล้วเธอจะซื้อตุ๊กตาตัวใหม่ให้แต่แอ็กเนตก็ยังเศร้าเสียใจนะครับที่ต้องทิ้งตุ๊กตาไป สุดท้ายบิยอนก็ได้ตัดสินใจกลับรถไปเอาตุ๊กตาให้ลูกสาว และพอมาถึงที่บ้านของแพทริกนะครับบิยอนบอกว่าจะรีบเข้าไป แล้วก็เดินเข้าไปในบ้านอีกครั้ง ส่วนแอกเนตก็มาพบว่าตุ๊กตากระต่ายมันตกอยู่ที่ใต้เบาะรถลูอิสก็เลยรีบเข้าไปบอกบิยอนในบ้านนะครับ ระหว่างที่เธอย่องเข้าไปในบ้าน ก็พบว่าบิยอนกำลังพูดคุยกับแพทริกอยู่ แพทริกมีอาการโมโหเพราะพวกเขาจะหนีกลับไป โดยที่ไม่บอกกล่าว ทั้งคู่ก็เลยรีบบอกเหตุผลนะครับ ว่าพวกเขามีความสุขดีที่นี่ แต่ที่รีบกลับมาเพราะว่าเตียงนอนมันเล็กก็เลยนอนไม่พอ และตัวของลูอิสเองก็กินมังสวิรัติแต่ว่าพวกของแพทริกก็ยังทำอาหารที่มีเนื้อสัตว์ รวมถึงการแสดงบทรักที่ร้านอาหารด้วย ที่ครอบครัวของเธอไม่ชอบ นั่นก็เลยทำให้แพทริกและคาริวออกมาขอโทษนะครับ และแก้ตัวจนทั้งบิยอนและลูอิสไม่สามารถเถียงพวกเขาได้แพทริกบอกว่าพวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของทั้งสองคนได้ แต่บอกได้เลยว่าวันนี้บิยอนและลูอิสควรจะอยู่ที่นี่ต่อ เพราะมันจะเป็นวันที่ยอดเยี่ยมที่สุดของพวกเขาแพทริกให้สัญญากับพวกเขานะครับ จนทำให้ทั้งคู่ต้องเปลี่ยนใจยอมนอนที่นี่ต่อ จากนั้นนะครับคาริวก็ได้พาลูอิสไปทำสวน ส่วนแพทริกก็ได้พาบิยอนออกไปนั่งรถเที่ยว ระหว่างที่อยู่ในรถทั้งสองคนก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในเรื่องเพลง แพทริกพยายามปรับความเข้าใจเรื่องเมื่อคืนนี้ ที่ทำให้ครอบครัวของบิยอนไม่พอใจ ส่วนบิยอนเองก็เล่าเรื่องความกดดันในการใช้ชีวิตประจำวันของเขา แพทริกก็เลยพาเขาไปที่แนวสันเขาที่กว้างไกลนะครับ เพื่อให้บิยอนตะโกนปลดปล่อยความกดดันและความเครียดออกมา แล้วมันก็ทำให้ทั้งสองคนรู้สึกดีมาก ส่วนทางด้านของพวกเด็กๆนะครับก็ออกมาเล่นกันอย่างสนุกสนาน แล้วแอกเนตก็ได้เดินมาบอกว่าทั้งเธอและเอเบลจะโชว์การเต้นให้ดูคืนนี้ด้วย แล้วตอนนั้นนะครับลูอิสก็ได้เข้าไปช่วยคาริวทำอาหาร แต่ก็พลาดโดนมีดบาดบิยอนมาดูแล้วขอให้แพทริกช่วยดูแลแผลให้หน่อย เพราะเขาเคยบอกว่าเป็นหมอ แต่แพทริกนะครับบอกว่าเขาไม่ได้เป็นหมอ เขาพูดโกหกไปบิยอนก็เลยถามว่าแล้วคุณทำงานอะไรแพทริกก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไร ตอนนี้เขาตกงานอยู่ทำให้สองผัวเมียนะครับแอบมองหน้ากัน แล้วแอกเนสครับก็ถูกคาริวใช้ให้ไปปูผ้าแล้วก็จัดวางช้อนที่โต๊ะ แต่เธอก็ทำไม่เป็นก็เลยถูกคาริวดุทำให้ลูอิสผู้เป็นแม่นะครับเริ่มมองแบบไม่พอใจแล้ว แล้วที่บนโต๊ะอาหารนะครับแพทริกก็ได้คุยเรื่องชีสที่อร่อยของฮอลแลนด์ แต่บรรยากาศกลับไม่ดีอีกแล้ว เพราะว่าคาริวมาสอนแอกเนสเรื่องมารยาทบนโต๊ะอาหารทำให้ลูอิสไม่พอใจมากๆ ถึงกับห้ามคาริวไม่ให้มาตำหนิลูกของเธอ และพอคาริวรู้สึกตัวก็รีบขอโทษไปนะครับ หลังจากนั้นพวกเขาก็มานั่งดื่มกาแฟกัน แล้วก็เป็นเวลาที่เด็กๆขอเต้นโชว์ให้ผู้ใหญ่ดู แต่เอเบลกลับเต้นไม่ถูกจังหวะแพทริกก็ไม่พอใจก็เลยดุลูกไปนะครับ เขาอารมณ์ฉุนเฉียวขว้างปาแก้ว จนทำให้เด็กๆตกใจ แอกเนสก็เลยเดินไปหาแม่ด้วยความกลัวนะครับ เอเบลก็ร้องไห้เสียใจที่ถูกต่อว่าต่อหน้าคนอื่น ดูเหมือนว่าทั้งแพทริกและคาริลแสดงอาการก้าวร้าวแล้วก็ฉุนเฉียวแบบนี้จนเป็นเรื่องปกติ แต่ครอบครัวของบิยอนไม่พอใจมากที่ทำแบบนี้กับเด็กๆ บิยอนถึงกับโมโหนะครับ บอกให้เด็กๆเต้นตามธรรมชาติของพวกเขา ซึ่งมันก็ขัดแย้งกับครอบครัวของแพทริกมาก ลูอิสก็ระงับอารมณ์โกรธไม่อยู่นะครับ ก็เลยหนีออกมาข้างนอกบ้านแทน แล้วนั่นก็เลยทำให้คืนนั้นนะครับ ทั้งคู่จัดแจงเก็บเสื้อผ้าเตรียมตัวจะกลับบ้าน แล้วตอนนั้นเอง พวกเขาก็ได้ยินแพทริกดุด่าเอเบล เรื่องการเต้นหลังอาหารเย็นดังลั่นบ้าน เอเบลก็ร้องไห้ไม่หยุดนะครับ สักพักเสียงของเอเบลก็ได้เงียบหายไป แล้วก็มีเสียงทีวีที่ดังตามมา จนบิยอนต้องลุกจากที่นอนออกมาดูนะครับ แล้วก็เห็นว่าทีวีเปิดเสียงดังแต่ไม่มีใครอยู่ น้ำก็ถูกเปิดทิ้งเอาไว้ บิยอนก็เห็นว่ามันผิดปกตินะครับ ก็เลยลองเดินสำรวจในบ้านดู จนไปเจอกับห้องที่เก็บกล้องถ่ายรูปไว้มากมายนะครับ แล้วก็ได้เห็นรูปถ่ายของเด็กๆหลายคนที่ถ่ายร่วมกับพ่อแม่ และที่สำคัญก็คือเด็กๆมีตุ๊กตาอยู่ด้วย มันช่างเหมือนกับครอบครัวของเขาเลย บิยอนเริ่มคิดว่ามันต้องมีอะไรแอบแฝงอยู่แน่ๆ แล้วเขาก็เริ่มเดินดูแต่ละห้องนะครับ จนสุดท้ายก็ไปเจอร่างของเอเบลที่นอนตายอยู่ในสระน้ำบิยอนตกใจมากรีบขึ้นห้องแล้วก็บอกให้ลูอิสรีบเก็บข้าวของนี้ออกจากบ้านนี้ทันที เขาขับรถออกไปตามถนนที่มืดมากนะครับ แถวนั้นมันแทบจะไม่มีบ้านคนอยู่เลย บิยอนเริ่มสังเกตว่ามีแสงไฟรถขับตามเขามา เขารีบขับให้มันไวขึ้น แล้วรถคันนั้นนะครับก็ได้ขับตามมาติดๆ จนเขาขับรถตกถนนแล้วก็เกิดติดลม เขาก็เลยตัดสินใจนะครับไปขอความช่วยเหลือกับบ้านที่อยู่ใกล้ๆ แล้วก็บอกให้ลูอิสล็อกประตูเอาไว้ แต่ทว่านะครับบ้านหลังนั้นก็ไม่มีคนอยู่เลย แล้วพอเขากลับมาที่รถก็พบว่าในรถก็ไม่มีทั้งลูอิสและแอกเนส บิยอนตกใจร้องเรียกพวกเขาเสียงหลงนะครับ และแพทริกก็ได้ขับรถมา โดยในรถก็มีลูอิสและแอกเนสอยู่ด้วย พร้อมทั้งบอกให้บิยอนขึ้นรถมา เขาก็เลยจำใจต้องขึ้นไปนะครับ บรรยากาศภายในรถก็เริ่มอึดอัด แอกเนสถามว่าเอเบลไปไหน คาริลก็บอกว่าฮาเจียได้ดูแลเอเบลอยู่ ลูอิสก็ให้กำลังใจบิยอนนะครับที่นั่งเงียบ เขากำลังคิดอะไรบางอย่าง และแพทริกเองก็น่าเครียดเหมือนกัน สักพักนะครับ เขาก็ได้จอดรถและก็พริบไฟ ส่งสัญญาณให้คนที่จอดรถอยู่เข้ามาที่รถ และแพทริกก็ได้ลงมือทำร้ายบิยอน ส่วนคนที่มารออยู่ก็คือฮาจิ เขาเดินเข้ามาแล้วก็จับแอกเนสที่กำลังกลัวทันที ส่วนคาริลก็ได้จับปากของแอกเนสนะครับ แล้วก็ได้ใช้กรรไกรตัดลิ้นจนขาด แล้วก็พาเธอออกไปขึ้นรถอีกคันหนึ่ง แล้วทั้งหมดนี้นะครับมันก็เป็นแผนการของแพทริกที่ต้องการให้บิยอนหนีออกมาจากบ้าน บิยอนก็ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ ส่วนลูอิสก็ไม่สามารถเปิดประตูออกไปได้ แล้วแพทริกนะครับก็ได้พาพวกเขาทั้งสองคนไปที่แนวสันเขาที่แพทริกได้พาบียอนมาเมื่อกลางวันนี้ เขาไล่ให้บียอนและลูอิสออกไปจากรถ และให้พวกเขาแก้ผ้าจนหมด ตอนนี้นะครับทั้งคู่ไม่คิดว่าชีวิตต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ พวกเขาได้แต่กอดกันและให้กำลังใจกัน สักพักแพทริกก็บอกให้ทั้งคู่เดินลงไปด้านล่างที่เป็นบ่อใหญ่ และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นนะครับ พวกเขาทั้งสองคนถูกแพทริกและคาริลเอาหินขว้างปาจนพวกเขาต้องตายในสภาพที่นอนกอดกันอย่างน่าอนาจใจ สุดท้ายแพทริกก็ได้ขับรถพร้อมกับคาริลที่นั่งไปข้างๆไปตามท้องถนน แต่เบาะหลังเป็นแอกเนสที่นั่งก้มหน้ากอดตุ๊กตากระต่ายของเธอ และแอกเนสนะครับก็ได้กลายเป็นตัวแทนของเอเบลที่จากไปตลอดกาลแล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ หนังพยายามสื่อให้เห็นถึงการที่เราไม่ควรไว้ใจคนง่ายเกินไป การไปไว้ใจคนแปลกหน้าที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เพียงแค่เจอกันครั้งเดียวเท่านั้น มันก็ถึงกับทำให้ชีวิตและครอบครัวนะครับ ต้องมาพบกับจุดจบแบบนี้ แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 6.6 คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับ หรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ 35 บาท แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ